สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Regame Studio นะครับและในวันนี้ผมก็มีเรื่องสำคัญนะจะมาประกาศลงช่องเกี่ยวกับคลิปที่แนะนำวิธีการลง mod นะครับผมเนี่ยจะไม่มีวันที่จะทำลงมาในช่องอีกแล้วครับเนื่องจากคลิปเกี่ยวกับการแนะนำวิธีการลง mod เนี่ยของผมแบบโดนแบน <laughs> โดน YouTube แบบติดแดงแบบสองคลิปเลยครับนั่นก็คือคลิป Red History กับคลิป General Evolution นะครับ เป็นคลิปที่ทำให้ผมอะติดแดงเป็นครั้งที่สองแล้วใน YouTube ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า YouTube เนี่ยเอาอะไรมาตัดสินนะครับ บอกว่าคลิปเกี่ยวกับการลง mod ของผมเนี่ยมันมีเนื้อหาที่เป็นภัยอันตราย เป็นคลิปที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลอกเลียนแบบแล้วเกิดแบบอันตรายเกี่ยวกับร่างกายหรือจิตใจได้ ซึ่งผมก็งงมากว่าเอ้ย YouTube คลิปเกี่ยวกับการลง mod นี่นะ แต่ก็นั่นแหละครับ คือผมพยายามยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะ มันก็ไม่ได้ช่วยเลยเลย เพราะ YouTube ปฏิเสธมา ก็จำใจนะครับ อันนี้เป็นการโดนครั้งที่สองแล้วนะ ผมก็ไม่อยากโดนมากกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าผมอ่านไม่ผิดมันโดนประมาณเท่าไหร่อ่ะ สี่ห้าครั้งมั้ง ช่องมันจะโดนปิดนะครับ ก็นั่นแหละ ผมก็เลยว่าจะไม่ทำคลิปประเภทนี้ลงในช่องอีกแล้ว ก็กลัวเหมือนกันครับว่าช่องจะโดนปิดนะ อ่ะ เลขอย่างนะครับผมขอฝากช่องทาง Facebook ไว้ด้วยนะ เพจ Regame Studio ครับ เผื่อช่องผมเนี่ยมันเป็นอะไรไปนะ คุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่าควรไปติดตามช่องใหม่ที่ไหน หรือว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมโพสต์ลงไปว่าตัวผมเนี่ยโดน YouTube แบนก็เหมือนกับมีคนที่ยังไม่รู้อีกเยอะนะ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่อง YouTube Regame Studio นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คำบรรยาย หรือว่าตรงคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมปักพินหมดไว้ด้วยนะครับอ่ะแล้วเรื่องที่สองครับที่ผมจะมาประกาศนะคือตอนนี้ผมเปิด Discord เป็นของตัวเองแล้วนะเซิร์ฟเวอร์ Discord เนื่องจากช่วงนี้ผมเรียกได้ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาเล่นเกมนะ แบบเวลาเล่นเกมเวลาไลฟ์ของผมเนี่ยมันรู้สึกมันน้อยลงไปครับ วันหนึ่งผมเล่นเกมแบบอัดคลิปจริงๆอ่ะก็ สองสาม รอบนะ เลยทำให้แบบบางวันผมไม่มีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูนะ ช่วงนี้แบบผมจัดสรรเวลาไม่ค่อยได้จริงครับอ่าผมอาจจะไม่มีเวลามาไลฟ์หรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็เลยแบบเอออย่างน้อยก็อยากเล่นกับคุณผู้ชมบ้างอ่ะก็เลยแบบสร้าง Discord เลยแล้วกัน จะให้แบบคุณผู้ชมแบบเข้ามาเล่นด้วยกันได้หรือว่าอะไรได้ครับ แล้วก็นอกจากแบบคุณผู้ชมจะเข้ามาเล่นกับผมแล้วเนี่ยผมก็เหมือนกับสร้างเป็น community เล็กๆแล้วกันที่แบบว่ามาพูดคุยมาแชร์เทคนิคการเล่นเกมอะไรพวกนี้ครับ มีรีวิว map แบบ map บาง map ที่มันดีมากคุณผู้ชมคิดว่าแบบโอ้โห map นี้สนุกมากแต่คนไม่ค่อยนิยมเล่นก็มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าเป็นพวก mod อะไรพวกเนี้ยซึ่งผมจะไม่ทำแนะนำ mod ลงในช่องแล้วแต่คุณผู้ชมก็มาแนะนำ mod ใน Discord ผมได้นะ อันนี้เผื่อคนแบบอยากแนะนำเกม RTS นะ ผมก็อยากหาเกมแบบใหม่ๆ ลองเล่นอยากรู้ว่าเกม RTS ในยุคปัจจุบันมันเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าในช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีข่าวมีข่าวเลยนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนอกจากคุณผู้ชมเนี่ยแบบจะมาเล่นกับผมแล้วใช่ไหมก็ยังมีผมสร้างห้องไว้นะเผื่อคุณผู้ชมแบบอยากหาเพื่อนเล่นนะครับ แต่ว่าเออไม่รู้จะเล่นกับใครดีก็สามารถเข้ามา Discord นะมานัดกันเล่นกันได้เนี่ยครับผมสร้างแท็กนัดเล่นเกมเลยนะเผื่อคุณผู้ชมแบบ อยากมาคุยอะไรกันนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้นะ อันนี้ผมสร้างให้เป็น เอ บี อันนี้ผมไม่สร้างห้องเยอะเกินไปนะครับ กลัว Discord ล้าเหมือนกันครับคุณผู้ชมแบบว่ามาเยอะแล้วก็บอกว่า อยากให้มีห้องเพิ่มก็บอกได้นะครับ อันนี้ผมก็สร้างห้องไว้นะ นี่เป็นห้องเล่นแบบทีม มี A กับ B ครับ มีสองห้องแล้วก็แบบ ห้องแบบสอง วี เอส สอง วี เอส สอง อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ห้องหนึ่งหนึ่งนะ เผื่อใครแบบอยากจะมาขิงกันนะครับ ก็แบบเข้า Discord เล่นไปขิงไปก็ได้นะ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ตัว link Discord เนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ตรงใต้คำบรรยาย แล้วก็ pin ไว้กับตรงช่อง Facebook นะ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ มาบอกอัปเดตสถานการณ์ของช่องผมให้ฟังกัน โอเคครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบสนใจและอยากมาเล่นด้วยกันก็ เชิญเลยครับ ห้อง Discord ผมก็อาจจะไม่ได้ออนไลน์ทุกวันนะครับ แต่ก็จะพยายามเข้ามาเล่นด้วยนะ โอเค ก็ในวันนี้ผมก็คงจะมีเรื่องคุยกับคุณผู้ชมแบบประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากด sub เข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์ในวิดีโอทุกคนด้วยนะครับ แต่ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ